สนับสนุนข่าวโดย ร้านอาหารนางนวลสาขา1 Walking Street พิเศษช่วงโควิด -19 ลด 25% ให้ทุกโต๊ะ The Stone House ผับมนุษย์หินที่ใหญ่ที่สุดใน Walking Street กับโปรโมชั่นสุดว้าว ที่คุณจะต้องประทับใจทุกค่ำคืน และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พันตำรวจโทนิทัศน์ แหวนประดับ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สภ.เมืองพัทยา เปิดเผยถึงการป้องกันเหตุอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ ซึ่งมีข่าวการวิ่งราวทรัพย์ในพื้นที่ใกล้เคียง ว่า สภ.เมืองพัทยาได้มีการปรับแผนการป้องกันและปราบปรามให้มีความเข้มข้นขึ้น โดยได้มีการนำสถิติการเกิดเหตุที่ผ่านมานำมาวิเคราะห์ เพื่อให้ทราบถึงช่วงเวลาและพื้นที่ที่เกิดเหตุอาชญากรรมบ่อยครั้ง ในพื้นที่รับผิดชอบของ สภ.เมืองพัทยา นอกจากนี้เพื่อเป็นการป้องกันเหตุ สภ.เมืองพัทยาได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่สายตรวจ ออกตรวจร้านค้าทอง พร้อมเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษนอกเครื่องแบบ และกำลังเจ้าหน้าที่สืบสวน สามารถนำอาวุธปืนยาวเข้าร่วมตรวจร้านทอง พร้อมกันนี้ยังได้มีการบูรณาการเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร ร่วมออกตรวจร้านทองและธนาคาร ซึ่งพอมีเจ้าหน้าที่ตำรวจออกตรวจพื้นที่บ่อยครั้ง ส่งผลทำให้พื้นที่รับผิดชอบของ สภ.เมืองพัทยา ยังไม่พบมีการก่อเหตุอาชญากรรมวิ่งราวทรัพย์ ปล้นร้านทองและธนาคารแต่อย่างใด ทั้งนี้ก็ไม่ได้มีการประมาทแต่อย่างใด ยังมีการกำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดต่อไป เพื่อไม่ให้การ์ดในการป้องกันเหตุตก พันตำรวจโทนิทัศน์เปิดเผยต่ออีกว่า จากสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาด ส่งผลทำให้เศรษฐกิจซบเซา ทำให้มีคนตกงานเป็นจำนวนมาก มีการก่อเหตุอาชญากรรม ฉกชิงวิ่งราวเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ในพื้นที่ใกล้เคียง โดยผู้ก่อเหตุบางรายไม่ได้เป็นคนร้ายโดยอาชีพ และไม่คิดที่จะก่อเหตุแต่อย่างใด แต่พอไม่มีรายได้ ไม่มีเงินมาเลี้ยงชีพ ก็มีการก่อเหตุอาชญากรรมในรูปแบบต่างๆ ซึ่งสภ.เมืองพัทยามีเขตพื้นที่รับผิดชอบทั้งสิ้น 8 เขตตรวจ โดยเหตุอาชญากรรมที่เกิดขึ้นบ่อย จะอยู่ในพื้นที่เขต 7 ตั้งแต่โค้งดงตาลไปสุดจอมเทียน ซึ่งช่วงเวลาที่เกิดเหตุอาชญากรรมบ่อยครั้ง จะเป็นช่วงเวลา 17 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 19 นาฬิกา ทั้งนี้หลังพบสถิติการก่อเหตุอาชญากรรมในพื้นที่เขต 7 ก็ได้มีการปรับแผนการป้องกันของเจ้าหน้าที่สายตรวจในการเข้าพื้นที่ประจำจุด และออกตรวจพื้นที่ที่เกิดเหตุมากยิ่งขึ้น พร้อมจัดกำลังเจ้าหน้าที่ร้อยเวรสายตรวจจำนวน 2 คัน ออกตรวจพื้นที่ด้านเหนือและด้านใต้ เพื่อคอยระวังการก่อเหตุอาชญากรรม ซึ่งหากในพื้นที่ไหนมีการเกิดเหตุอาชญากรรมซ้ำ เจ้าหน้าที่ตำรวจในเขตรับผิดชอบนั้นจะถูกลงโทษ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังเป็นห่วงผู้ประกอบการร้านค้าทอง ด้วยราคาทองที่พุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ถึงบาทละ 30,000 บาท อาจจะเป็นแรงจูงใจให้คนคิดก่อเหตุอาชญากรรมขึ้น ซึ่งผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยาได้มีนโยบายในการป้องกันและปราบปรามการก่อเหตุในร้านค้าทอง ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ด้วยการจัดทำแอปพลิเคชัน เพื่อให้ผู้ประกอบการร้านค้าทองคอยแจ้งเหตุ เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน สามารถแจ้งมายังสภ.เมืองพัทยาได้ทันที ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจจะเข้าช่วยเหลือได้ในเวลาอันรวดเร็ว ทั้งนี้อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชน ช่วยป้องกันตัวเองก่อน และร่วมเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่ หากพบเห็นเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากล ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นั้นๆ เพื่อที่เจ้าหน้าที่จะสามารถเข้าระงับเหตุได้อย่างทันท่วงที
พอเขาช่วงเนี้ยจะเห็นว่าทางไม่มีนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับรถทัวร์ก็ไม่ค่อยมีวิ่งการจราจรก็เลยไม่ค่อยติดขัดเท่าไหร่ทางเจ้า ท่านผู้กำกับก็เลยสั่งการให้เจ้าที่จราจรไปช่วยตรวจร้านค้าทองกับธนาคารด้วย เนี่ยก็ช่วยได้เยอะพอตำรวจไปปรากฏกายกันบ่อยๆจากที่เขาวิเคราะห์กันว่าตั้งแต่มีโควิดมานะพัทยาโดนแน่ เนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเรายังไม่โดนเหตุชิงทรัพย์ร้านทองหรือไม่โดนเหตุชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อยังไม่โดนเลยธนาคารก็ไม่มี เนี่ยแปลว่าเราประสบความสำเร็จมาขั้นหนึ่งแล้ว แต่ก็ไม่ประมาทนะครับทุกวันนี้ก็ยังต้องทำต่อเนื่องยิ่งวันเนี้ยราคา ทองขึ้นไปถึง 30,000 เราก็ยิ่งเป็นห่วงแล้วคนตกงานก็ยังไม่ลดมีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นมากด้วยซ้ำ ก็รับรองไม่ต้องเป็นห่วงนะครับก็ จะเจ้าที่ตำรวจก็ กาดไม่ตกอยู่แล้วจะพยายามป้องกันให้ได้เต็มที่แต่ก็สุดท้ายอยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับ ทุกวันนี้มันเริ่มมีสถานการณ์การเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นหน้าที่ของตำรวจมีเพิ่มอีกนะครับ ก็จะโดนเรียกตัวไป เรื่อง ควบคุมฝูงชนทำให้บางครั้งกำลังตำรวจอาจจะน้อยลง เพราะฉะนั้นก็อยากประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ ช่วยกันป้องกันตัวเองก่อน ช่วยกันระมัดระวังเป็นหูเป็นตาให้กันแล้วก็ ถ้าเรารู้จัก มีสติป้องกันตัวไว้ไม่เปิดโอกาสให้โจรผู้ร้ายได้ ทำความผิดง่ายๆ มันก็เป็นการ ช่วยกันได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับครับผม